เราเราเคยลงฝั่งนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปลงฝั่งนี้มั้ง
อ่าโอเคฝั่งนี้นะ
อืมมันชอบลงที่ละที่ละห้าตีแล้วก็เหลือเหลือรอดมาเหลือรอดมาเจอกันตีเดียว <laughs> ไอสัตว์ได้ เฮ้ยมันลงฝั่งนู้นไอ้รอบนี้เป็นของเราไอ้สัตว์มันลงฝั่งนู้น
เดี๋ยวมันก็มาไอ้เชี่ยไม่ต้องดีใจ
ตอนนี้เป็นของเราแต่ของเราจริงป่าวะ กูมีนี่ให้ มีสโคปไกลบอกกูนะกูเล่นทนาย
มีอันนี้ฮะ
กูชาร์จไรเฟิลหน่อยเดี๋ยว เฮียกูข้ามฝั่งมาได้สัตว์เดี๋ยวกูลงฝั่งนี้ก่อน ปืนใหม่นะครับดีครับก็เล่นได้ไม่แย่ไม่แย่ไม่ได้แบบว่าเอาเข้ามาแล้วแบบปืนมันเอ๋อ โอเคอยู่ ค่อนข้างค่อนข้างสร้างความน่ารำคาญให้กับผู้เล่นคนอื่นอยู่บ้อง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 
ฝั่งนู้นมีคนเหรอเออมีว่ะเฮีย
ใช่สองตีลงกัน
โอ้โหไอ้เหี้ยกูถามจริงไอ้สัตว์ระบบแบบนี้
แม่นเหรอลงแม่นเหรอ
ผมลงแล้วเว้ยแต่ว่ามันสไลด์ผมลงมาข้างล่าง
จุ่มลาวาไปที หลอมหลอม
หน้ากู ก็แตกตัวนึง ฝากต่อด้วย
เฮ้ย ก็แตกก็แตกตรงนั้นก็แตกตรงนั้นก็แตก
ทำไมมันไม่ต่อยวะทำไมมันไม่ต่อย เอาเด็กต่อยไม่ได้แล้วนะ
โอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยตัวนี้พี่ หมอนนอกวงไปแล้วพี่อีกตีหนึ่งตีตี
โดยติ๊กโดยตีโดยตีหนึ่ง
กูถามจริงเหอะ
ตี ข้ามไปหาพี่ใหญ่อย่าเพิ่งบิน เออ บินก็ได้เหี้ย
โอ้โหเย็ดแม่ โอ้กูจะบ้าคืออยู่ด้วยกันไม่ยิงกันเพราะพวกกูวิ่งมายิงพวกกู โอ้ให้ตายเถอะ
โดดลงไปตัวหนึ่งนะ ยาวเลยมันจะไม่รู้ว่าพี่อยู่ไหน
คือตั้งนานไม่ยิงกันพอพวกกูมาก็มาเข้าเติร์ดแล้วมึงลงด้วยกันภาษาเฮียแล้วเนี่ย พวกมึงนัดกันเหรอ
ชุบนะ เอายังไม่ชุบ
เว้ยเจ็บแม่
กูอยากกูอยากให้เกมมีระบบ replay ชิบหายเหี้ยเหมือน พับจี อ่ะ ลง
เสียงอะไรไม่รู้
เฮ้ยมีคนแรงมีคนแรง
มีคนเล่นมีคนเล่น
จริงด้วยนั่นไง ตรง mark เลยน่ะ
กูว่าเดินเข้าวงเดินเข้าวงก็ได้ เดี๋ยวมันต้องเดินมา
เออเดี๋ยวเข้าวง
เดี๋ยวกูเล่นตึกนี้แหละตึกนี้ยืนได้นิดนึงเดี๋ยวกูยืนยิงแม่ง
มันยิงไม่แม่นไอ้เหี้ย
ใช่นะแล้วมันไม่เห็นฉันด้วยเป็นไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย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 ไม่เป็นเหี้ยเลย รอกูเล่นเนี่ย เอาเพื่อนมันมา
จะตายตัวนึง
ช่วยไม่ได้นะไม่มีพอท่อ
อ่าไม่เป็นไร มาเก็บของกูดีกว่ามึงอะ
เฮ้ยขึ้นมาพี่
เติมยากัน
เก็บวางต้องดักรอ
ห่วยโลพี่
ฮ่ากองอยู่ข้างนอก เติมยากัน
ควักออกมาเป็นโบว์
สวัสดีครับชาวประชา ที่ยังไม่หลับเอ้ยข้างหน้ากู
อีกแล้ว เดี๋ยวจำไปหา
โอ้เฮียเกาะขาวเองไอ้ห่า มันทำเฮียอะไรกันมาวะ
ก็แต่ตัวหนึ่ง
เกาะฟ้าตัวหนึ่ง
มันโดดไปตรงนั้นน่ะ
มันโดนข้างหลังยิงโดนข้างหลังยิง
จะล้มตัวหนึ่งจะล้มตัวหนึ่งบัตรเท้าจะล้มบัตรเท้าจะล้ม บัตรเท้าจะล้มบัตรเท้าจะล้มเอาบัตรเท้าหน่อย สวย
ให้กูซ้ำกูซ้ำซ้ำเอา damage
เอาซ้ำไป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 
เฮ้ยเฮีย
โล
ล้มไปซ้ำเลย ให้พี่แจนซ้ำไปหายตัวหนึ่ง
เห็นมันมีฝั่งเนี้ยตัวหนึ่ง
เฮ้ย มีไกลๆตัวหนึ่ง
แล้วก็เห็นมีโดดไปฝั่งเนี้ยตัวหนึ่ง
เออได้ละ
อ้าวนี่ไงนี่ไง
พันหกไว้พันหกพันหกพันหก
Wingman Warrior
พลังแห่งบอง
Wingman Warrior
เฮ้ยอะไรวะน่ะ มันอยู่ข้างบนเหรอ
อ่านี่นี่นี่ตรงนี้สองตัว
แล้วทำไมมีสองตัววะไอ้เหี้ย
ไปข้างหลังยิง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  ข้างหลังยิงข้างหลังมา
อันนี้ตัวที่โดดหนีไป
เฮ้ยมันเยอะแถวนี้เยอะแถวนี้เยอะอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปเราต้องเก็บรอบนอกก่อน
ถอย ถอยก่อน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  ใช่อะไรเหี้ย
หน้ากูเจ็บตัวนึง
แป๊บนึงพี่จัน
โอเค
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่ในกำลังวิ่งมานะ
ระวังระวังระวังข้างๆยิงนะ โอ้ย
แทน สวย
อ่ะไปนู่น แม่งเอ้ย
สวย
ก็แตกตรงนั้นก็แตก
ซ้ำแม่งก่อนสัตว์เออ
ตรงนี้ ออกขวา เกาะม่วง
โอ้ยเหี้ยโคตรเกลียดเลยสัตว์เรื่อง
เดี๋ยวบอกมาเพิ่ม
นึงอยู่ตัวเองก่อน
ขึ้นข้างบนได้ปะขึ้นข้างบนได้ปะ
เออมีจำปะ
มีพี่เอาไปข้างในก่อนเลยแต่มีสไลด์อยู่นะ
มีมีนี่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 เป็นไรเป็นไร
ต้องยิงเครื่องมันทิ้งว่ะ
เครื่องมันเหรอวะ
โอ้ยิงยากจังวะปืนหานี่
เห็นละ ยิงละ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  ก็แตกตัวหนึ่ง
เอาละได้เวลาละ
ตัวนี้ก็แตก
ก็แตกหกสิบตัวหนึ่งหกสิบตัวหนึ่งหกสิบตัวหนึ่ง
หกสิบรอบพี่ไปเลย
ปล่อยไปเลยไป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  นี่แหละได้เวลาของการปั๊ม damage เจอกูสี่พัน damage ต้องมา
จะปั๊มอีกแล้ว
สี่พันเชื่อกูเกมเรียกกูมันได้เว้ย
แล้วมันสามสควอตด้วยแทน
ฮะ นี่อะไรวะ
หายไปตัวนึง
เฮ้ยสามตะคอนเนี่ยกูว่าได้
ตรงนี้โอ้ยเชี่ยมุมคุ้นๆว่ะเฮีย
เฮ้ยมันยิงกันเองวะ
ใช่น่ะล้มไปแล้ว
ไอ้เหี้ยวงคุณคุณพี่แดนวงบีบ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 
หน้ากูเดินมาดิ
แต่รอบนี้วงต้องไปหาพี่แทนวะ
มาเดี๋ยวเลย
เรา กำลังวิ่งไป อู้อ้ออู้อ้ออู้อ้อ
เหมือนจะเข้าไปนี้ปะ กูว่าต้องไปยืนในต้นไม้ไป อ๋ออยู่นี่นี่ กูยิงเฮียอะไรเนี่ยไม่โดนเลย เดี๋ยวไปยืน
เฮ้ยหน้ากู
ก็มึงเดินอ้อมไปคนเดียวเนี่ย
ได้แล้ว ได้อยู่
ก็แตก พวกมึงเตรียมตัวเลย พวกกูมาแล้วขบวนการบอง
มันวิ่งไปตรงนี้นะ กับนี้บ้านตัวในบ้านตัวหนึ่งในบ้านยังอยู่ใน
เฮ้ยตอนนี้มันเดินขึ้นตรงนี้ได้ด้วยวะ
อยู่ในบ้าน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 
บ้านยังอยู่
กู
ตรงนี้
อยู่ในบ้าน
มากูมาเหยียบหัวมาละขบวนการบองเรนเจอร์เราต้อง win เกมนี้
จะเอาวินหรือจะเอาสี่พัน
เอา win พร้อมสี่พัน damage
โอ้โห
เป็นไงโลภด้วย
ไปเลยไม่รู้ไม่รู้
ความหวังไกลเนาะ
เฮ้ยต้องได้เดี๋ยวมึงต้องศรัทธาตัวเองเดี๋ยววะ
เยอะว่ะ
เจ็บเฮ้ยมันเหลือตีละคนไหมเนี่ย
น่าจะใช่นะ
หายแล้วไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรกูยิงไปเลยแหละมาจัด
ไม่ยิงแล้วได้ไหมจะไม่
เฮ้ยมีคนวิ่งมา ปืนเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยสัตว์
โอ้นนงอนไปดู airdrop กัน
พี่แท้ระวังนะเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน
เปิดออกมาได้เป็น
เออกูก็ได้ยินเสียงกัน
ได้อะไรวะอัลเทอร์เนเตอร์
ใช่ ใช่เพลง
เฮ้ยสองพันสองแล้ว
ไปที่ปั๊มต่อไปที่พี่ปั๊มไป
เออมึงปั๊มปั๊มเถอะปั๊มเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูปั๊มเดี๋ยวปั๊มก่อน
เดี๋ยวพวกผมเต้นรอ
สี่พันแล้วสี่พันแล้วปลุกกูด้วย เฮ้ยกูเจ็บตีนึงนะกูเจ็บตีนึงกูเจ็บตีนึง
เฮ้ย แปะ
ป่วยเอ้ย
เดี๋ยวกูอ้อมเดี๋ยวกูอ้อมไปยิงมัน
มึงเลิกยิงกูทีไอ้เหี้ยมึงก็ไปยิงกับแฟนดิไอ้เอ้ย เข้าใจปะเนี่ยคุยสาวคนรู้เรื่องวะ
ลงไปแล้ว
กูไปไล่ยิงมัน
โดดลงไปแล้ว
มึงไม่ให้กูยิงก่อนเร็ว
อีกตีนึงอยู่นี่นะ
ครบตีปะล่ะ
ตีนึงก็อีกตัวเดียวอ่ะไม่อ่ะตัวเดียว
โอ้ยเหี้ย
เหมือนตีละตัวเลยฮะ
มันน่าสงสารจังวะบังกะลอเหรอวะ
ได้ตีตัวตีตัวบังกะลอ
เมื่อกี้ตัวอะไรอะตัวสีฟ้าสีเกาะสีเกาะสีม่วงใช่ปะเอ้านี่ไม่ ไม่เห็นเหมือนตีละตัวเลยวะ เนี่ย
เฮ้ยกูยิงมันเกือบตายกูถอยก่อนให้มันในปั๊ม
โอ้ยโทษครับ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 ไม่ยุ่งแล้วก็ได้ครับ
แกไอ้สัตว์
อ้าวตายเลย
ขอแตก
กูสาใจดีวิ่งให้มันชุบ
เฮ้ยอีกพันห้าเพื่อนๆสู้ๆอย่าเพิ่งตายนะเลดมันเหลือคนเดียว มันเหลือไอเลดคนเดียว
เออมึงก็
เลดอย่าเพิ่งตายกูเพิ่งสองพันห้าอย่าเพิ่งตาย รับพลังจากกูไปเลดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอาของมาเลย
เอาเปล่าเปล่าเปล่าเดทเอาเปล่าอุ้ยเอ็ดเอ็ดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลดเลดเลดโต๊ะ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 
<laughs>
เอาไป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 
เออ
ละยัน
เฮ้ยไม่เลดใส่เลดยาอย่าทิ้งความหวังไอเลด จงใส่เกาะเติมยาไอเลดใส่เกาะ เออ
<laughs>
ใส่เกาะเติมยาเลดใส่เกาะเติมยา เออเติมยาเติมยา
ไม่ยืนปั๊มไม่
สู้เขาเลดสู้เขา สู้เขาเลดอย่ายอมแพ้ใส่เกาะเติมยาเพื่อนใส่เกาะเติมยา สู้เขาเลด สู้เขา สู้เขาเลดปั๊มเกาะด่วนใส่เกาะเติมยาเพื่อน
เอากอกูไปเอากูไป
เอาเกาะไปเลดมึงคือความหวัง ใส่เกาะ
แต่กอ
เปลี่ยนเกาะมึงปั๊มเกาะให้มันด้วยปั๊มเกาะให้มันด้วย
เอามา เอาไป เอาไปเอาไป
สู้เขาเลดสู้เขาปั๊มเกาะ เปลี่ยนเกาะเติมยาสู้เขาเลด ใกล้แล้วเลดใกล้แล้ว เลดสู้เขา
เอาไปหมดเลยเฮียเอาไปหมดเลย
มาเร็ว โอเค แป๊บนึงเลดเดี๋ยวเพื่อนโยนเกาะให้เอาไป ไปเกาะเติมยา สู้เขาเลดสู้เขา
เฮ้ยเราต้องย้ายเราต้องย้ายที่
เอาอย่างที่ที่นี่ โกยโกยของมาโกยของมาย้ายดิย้ายดิย้ายดิ
เช็ค
โกยมาแล้วโกยมาแล้ว เลดกลับมา ไอเลดกลับมา
เล็ก มาดิ
เร็วๆสามพันเจ็ดแล้วเลด
ไอ้เหี้ยของยังหมดแล้ว
เลดเร็วๆ
เอาของให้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 เอาของ
สี่พันแล้วเอ้ย
เย
เอ้
้
ย ว้าว เกมเฮียอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ กูไอ้พวกนี้มันคงดูเราอยู่นานแล้วมันคงดูแบบไอ้พวกนี้มันต้องปั๊มแน่มันต้องแบบยิงกูเพื่อเอา damage แน่ๆเลยว่ะ เอ้ยพวกเรามันสุดยอดจังวะ ไอ้เหี้ยการได้คอน สี่พัน damage แบบ easy กูว่ามันน่าจะดูออกอะแบบเรายิงเลี้ยงอะเห็นไหมเรายิงเลี้ยงมาพักนึงแล้ว
ไอ้เหี้ย สี่พัน
สี่พัน damage เป็นไงของจริงไหม